อะ ลองแล้วครับ
พอพอดับเลยดับเลย
ดับเลย
ลองลองถอดดูข้างหน้าดิที่ข้างหลังดูแล้ว
ดูฟรีปั๊มครับ
แต่รั่วมันไม่รั่วเลยนะอยู่กันเลยแต่เสียงเนี่ยเหมือนเสียงเชื่อมบีบเลยนะ
พี่ชู
เชื่อมให้มันเปิดไว้ใช่ไหม
นั่นแหละ
อืม
แต่ปกติ
รถดำผมก็เคยเป็น
ปกติมันก็ดังอย่างนี้
ถ้ามันเปิดปุ๊บมันจะเป็นแบบวีดอย่างนี้เลย
แต่
ร่วงมาค้างเลย มันถ้าเขาทำบีบมาเขาเชื่อมโครงเชื่อมในโครงหลัง
เขาจะเชื่อมให้มันเปิดไอ้ใบให้มันเปิดไว้
นั่นแหละให้มันดังพี่เห็นไหมที่มันชอบ
บ้าแต่มันค้างอ่ะมันมันก็ค้างอยู่แต่แต่ถ้ามันค้างถ้าดับสตาร์ทใหม่มันก็หายแล้วเนาะพี่
ที่ว่าเขา แล้วแล้ววิ่งไปมันหายไหม
ไม่หาย
มันก็เสียงดัง
ถ้ารอบปลายมันมีมีไหม
มันเรียกว่าเออ
อืม
รอบปลายปลาย
ไม่ได้ยิน
เกียร์ห้าปลายปลายไม่มีเนาะมีแค่ต้นต้นๆเนาะ
อืม
แค่แบบออกตัวงี้งี้งี้
เออธรรมดา
ถ้ารอบสูงอ่ะไม่มีเนาะ
ต้องไปขับดูสิถึงจะรู้ว่า
ว่ามันดังตรงไหนวะ
ไม่ตอนกำลังพุ่งอ่ะ
ในในลองถอดดูใบหน้ามันถอดเอานี่ออกอะ
มันไม่หาย
เอาออกคืนมาแต่ข้างหลังไม่มีอะไรหรอกเช็คดูแล้ว
อ๋อรถใครมาอีกเนี่ย
ไป
เสียงเหมือนเชื่อมบีดอะ
ตอนแรกตอนผมมาทำก็มันไม่ดังเลย
ตอนทำแรกๆไม่ดังเลย
ไม่ดังแล้วมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเนาะ
แล้วมันเริ่มดังตอนไหนอะพี่
มันก็ดังสุดเลย
ตอนนั้นอ่ะตัวนี้มันเสียมหลุด
ไหนไหนสายอ๋อสายวัดบูทนี่นะ
แบบนี้มันเป็นอาการยังไงครับ
ครับ
อาการเป็นยังไงครับ
เอ่องึกงัก
คุณตอบไม่ได้แล้วครับ
ความความไปดูงานกันนะ
ผมมาเป็นสร้าง
หนังฟีดฟีดนะ
ต้องถามจารชูเลยแค่แค่กันบอก
ไหนไหน
เสียงไหน
ไม่ มันดังวิว
อ๋อ
เสียงคล้ายๆเสียงเทอร์โบอ่ะเขาตั้งตั้งอะไร ตั้งบีบมา
นี่
เอาเขาไปตั้งตัวนั้นได้บ่
คือเราไม่เอาตัวนี้ใช่ไหมไม่เอาเสียงตัวนี้ใช่ไหม
ไหมตอนแรกมันไม่ดัง
อ๋อ
แล้วมันเริ่มดังตอนไหน
อืมมันเริ่มดังตั้งแต่ ไอ้นนท์ขับไปแล้วสายมันหลุดตอนนั้นอ่ะ แต่มันกลับมาเป็นเลย
นี่
แต่มันไม่มีปัญหาอะไรนะ
อ้าว เปลี่ยนประเก็นแล้วก็ไม่หาย ตอนแรกคิดว่าแต่เป็นกับประเก็น
เป็นโบเลย
ไอ้นกสับระเบิดต้องเป็นระเบิด
เล่นเป็นโบม
ไม่ได้สับระเบิด
มันมันมันไม่
เออ
ละลายอะ ต้องไงหรือว่าเดี๋ยวผมเชื่อมให้
ไอ้สายเนี่ยมันหลุดแล้วอย่ามาวีดปึ๊บเลย
นี่ก็ท่อน้ำผมนี่
ในซ้ายไหนหลุดตอนแรก
แล้วบูทมันก็ขึ้นสิบ
ท่อหม้อน้ำ
ซ้ายเนี่ย
แค่นั้นแหละ
นู่น
ต้องทำหม้อน้ำไหมครับ
สายบูท
อ๋อ
สายบูทไอ้ข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยเขาค้างตะกั่วมาผม
ไหนสายไหนหลุด
นู่นข้างล่าง
สายฟ้า
ผมเชื่อมร้อนไปคือมัน
สีฟ้า
ตัวเนี้ย
ละลาย
ข้างในนะ
อ๋อ ตัวเนี้ย
อืม แต่มันไม่มีอะไรหรอก
เสียงอะไรเหรอเสียงเนี่ยเสียงเหมือนรั่วเหมือนอะไรรั่วสักอย่างเลยนะเนี่ย
มันแปลกมากเลยถ้ามันระบบ
นั่นเลย ถอดถอดนี่ถอดนี่เลย
รถพีเอ็กก็เป็นแต่เป็นเบาๆแบบเบาจัด
ของผมก็ไม่ได้ยินอะพี่เจเบิ้ลยังไงไม่ได้ยินเลย
มันดังแบบดังมากเลย
เริ่มรื้อแล้วครับ
เจอถอดหมดแล้ว
ไหนอาการเป็นยังไงลูกพี่
บอกไม่ถูก
ตอบไม่ถูก
บอกฟังหน้า
ถ้าได้ลงมือทำแล้วไม่มีการจดอะ
เจเจ
นี่
ด้วยอะไร
ลักษณะนี้ผมว่าไปตัดน้ำมันก๊อต
ไปตอน
เจเจเจเบอร์หกไปที่เจียมาน่ะ
เจเบอร์หก
แต่สายุอยากรู้ปัญหาที่แท้จริงต้องถามคนนี้
เนาะถ้าถ้าแกมันตรงเรื่องเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่สายนี่รั่วหรือเปล่าแต่ตัวแรกอะกินรั่วแน่นอนตัวแรกอะ
อืม
ที่มันดังแฟดอะเป็นรั่ว
นั่นแหละที่เฟซอะกินรั่ว
ได้
เออสายนี่แตกหรือเปล่า
สายไหนพี่สายสายบูไอ้ยสายกอง
ดูดิ
เพิ่งใส่นะ
รัดสองอย่างเลย
กันกันพลาด
นั่นมันแตกตัวนู้นนะนะเปลี่ยนใหม่นะใส่
แต่นี่เปลี่ยนเลยมั้ย
ใช่ เปลี่ยนใหม่เลย
แต่กัดเมียนมาติยังเอาไปเบ้
อะรื้อมาดูก่อนเลยแต่ควันไม่ขาวเนาะ
ไม่ปกติครับโซโซ
ขนาดเจ้าของเต็นท์รถยังไม่รู้เลย
หายังไม่เจอ
เขาบอกว่าเป็นกระสายวัดบูธอะ
ไม่ตอนที่เราถามตาแล้วนะตะกร้าวอะใช่ไหม
ตอนแรกมันไม่ดังขนาดนี้
เดี๋ยวจะพูดมาก
เราคิดนี้ก่อน
อืม
โอ้โหรั่วเลย
มันเป็นยังไงอาการ แล้วเป็นแบบนี้มันวิ่งออกมา
เหมือนเดิมแต่มันมีเสียง
แค่มีเสียงเฉยๆเหรอะแล้วพี่เอ็กไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เสียงมันแปลกๆไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
เออ เสียบอยกับมากับเขา มากับไผเนี่ยฮะเสียบอย ขี่รถมากับไผ
มันเป็นสั้นนะวะ
มันจะชู
มากับจานชูโอ้
เนาะ
เอ้ยซื้อข้าวหลามไหม
ซื้อข้าวหลามอือ
ไปไหม
อยากกินแต่ข้าวหลาม
ไปซื้อข้าวหลามแต่ไม่ลงจะซื้อข้าวหลาม
ไปซื้อข้าวหลามปะ
ให้คนอื่นลง
ให้คนอื่นลงฮะ
ไม่ได้
ไปที่ล่ะ
ไปยัง
ลูกแม่ นอนจะได้กินบ่
ไปยัง
ฮะ นอนจะได้กินบ่ข้าวหลาม
เอาละครับ เจ้าของรถยืนมาเป็นฉุกแล้ว
เจ้าของรถงงแล้ว แต่มันก็ไม่ได้เป็นไร
มันไม่เป็นไรแต่มันเสียงมันแปลกไงพี่เลยเราอยากรู้สาเหตุไง
เสียงมันแปลกแล้ว เจ้าของรถไม่สบายใจ
ไม่เราอยากรู้สาเหตุนะพี่ว่ามันเกิดจากอะไรลองสตาร์ท
ตอนนี้เรือครับ
มันวีดอะวีด
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นน่ะ เขาเปลี่ยนหัวมาใหม่ ฝนก็ตกครับ เอาเซมิม
ครับสวัสดีครับ
นี่รถใครอ่ะ
อ่ารถเสียแพ้ครับ
อ๋อ รถเสียแพ้บอกที่มีไอ้
บุกเขาเลยนี่
ซูมิโตโม่นั่นนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ต่อไปขึ้นเปลี่ยนหัวไม้แล้วนี่
เอาเพิ่นไปเปลี่ยนหัวไหม
เอาหัวนี่ออกตะกี้เป็นหัวนี่
อ๋อ
แต่ก่อนเป็นหัวยาว เอาลงครับใส่หัวหัวตัด
ไอ้ยะ
นี่จะเป็นหัวตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เออว่ะ เปลี่ยนหัว แต่เครื่องเก่าว่ะ
อู้เป็นยูดีครับ
เครื่องเดิม เครื่องเดิม
เป็นยูดีกินดีโอ้หัวใหญ่ครับก็แต้มเนาะ
นิสสัน
ฮะงามเลยเนาะ
เออ
นี่ไม่ต้องมาซื้อไม่ดอกเฮ็ดจังสี่กันไปเลยเหรอ
เออเนาะ
แม่นเนี่ย
แมนเออมันเขาต้องแปลงอีกด้วยเนาะ เอามาว่างเนาะ
ต้องแปลงหลายอย่างต้องตัด
จะตัดอย่างไหนเด้อ
ต้องเอ่อขยับเครื่อง
อุ้ยนี่ดิเขาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดบล็อกใหม่
ขยับเครื่อง อืม
เฮ็ดบล็อกวางหัวใหม่
นี่ครับ
นี่แปลงเยอะเลยครับ
แรงเยอะ
เนาะแปลงแท่นเครื่องน้ำ
ฮะ
หัวนี่เป็นอย่างไร
เฮ้ยแมนบ่วะ
มันยาวมันบ่มีหม่องนอนมันว่า
นั่นเลย
แปลงเบิดแหละแท่นเครื่องกับแปลงขยับเบิด
เออแท่นเครื่องอ่ะ เห็นนะรอยเชื่อม
อืม ขยับหมดเลย
นี่ยังเลยโอ้คลิกกดเลย
นี่แหละยกหัว
เออ ต่อต่อต่อนี่ไปเว้ยื
อ ม
เป็นระบบยกหัวไฮดรอลิกครับ
แหม่มันมันมันกินเกียร์ มันกินเกียร์หัวมันใหญ่แฮะมันกินเกียร์มาหันนี่เลย
นะ ไป
นี่
กินฮอตเกียร์ อ๋อ
เกียร์
เออ
เกียร์อยู่นั่งนี่เนาะ
เออ
ทะลุมานี่อีก
หัวมันใหญ่ดิ
อืม
ใหญ่คัก
หัวยังบุลงนี่นี่
บอยอยู่ดีกินดี
บอ อยู่ดีกินดีแล้ว
นี่ก็ต่อครับ
ไปไหม
ฮะ
ไป
พี่มิมกินข้าวหลามบ่ฮะ
เจ้าอยู่นี่นะคอยไปซื้อของแล้ว
เออ เดี๋ยว
ไปไปไปเลย
เจ้าอยู่นี้
นั่นละไปเลย เอามาฝากเนี่ย
ไปไปเบิ่งของเรา
อ่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวหลามก่อน บ๊ายบายครับ